มาจากตลาดแล้วนะคะ มากินข้าวค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ วรดาก็มากินข้าวแบบง่ายๆนะคะ อันนี้แตงค่ะ แตงสดค่ะ อืม แล้วก็แจ่วบองแม่วรดา มีหลายขนาดนะคะ ขนาดนี้กระปุกละห้าสิบบาทนะคะ แพ็กเกจใหญ่เลยนะคะ ไม่เผ็ดมากสมุนไพรรัวๆ แล้วเรามีแพ็กเกจนี้นะคะ แพ็กเกจนี้นะคะ แพ็กเกจนี้สี่กระปุกร้อยนะคะ ใหญ่ๆรัวๆเลยนะคะ ค่าส่งสามสิบบาทต่อหนึ่งร้อย ร้อยที่สองคือสิบบาทสิบบาทเท่านั้นเอง อันนี้คือหนึ่งร้อยอีกนะคะ ท่านใดสนใจทักมา แล้วเราก็จะมีอยู่นี้นะคะ อันนี้อีกนะคะสามร้อยกรัมนะคะ เพียงหนึ่งร้อยบาทแค่นั้นเองนะคะ มีสองรส รสนี้เป็นแมงดานะคะ เป็นแมงดา สติกเกอร์ตัวนี้เป็นแมงดานะคะ ถ้าสติกเกอร์ดั้งเดิมคือตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ เราจะมีแบบนี้นะคะ วรดาจะใส่ถุงพลาสติกได้ด้านในนะคะ ไปท่านก็แกะออกเทใส่นะคะ นี่ค่ะ แพ็กเกจสวยๆ อันนี้ปลูกเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะสามร้อยกรัมนะคะสามร้อยกรัมนะคะสามร้อยกรัมนะคะ ค่าส่งรอบละสามสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วหรือท่านอยากได้เป็นกิโลก็กิโลละสามร้อยนะคะ ครึ่งกิโลก็ร้อยห้าสิบนะคะ ครึ่งกิโลร้อยห้าสิบนะคะ ครึ่งกิโลค่าส่งสามสิบบาทนะคะหนึ่งกิโลค่าส่งสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ เราจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะรัวๆนะคะ วรดาขายราคามิตรภาพทำเองทุกขั้นตอนนะคะ อืมอร่อยนะคะ ไม่เผ็ดมากค่ะ อืมข้าวเหนียวอร่อยนะคะ พี่น้อง ท่านใดสนใจแจ่วบองถูกหลักอนามัย สมุนไพร ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ อืม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมนะคะ อันนี้คือเครื่องปรุงของวรดาใส่ครบสูตรเลยนะคะ เรียกว่าสมุนไพรรัวๆแจ่วบองสมุนไพร ไม่หนักปลาร้า ไม่หนักเค็ม ไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่หนักเค็ม ไม่มีน้ำตาล เราจะกินได้หลายแบบ กินกับข้าวสวยก็ได้นะคะ กินกับข้าวเหนียวก็อย่างนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจทักนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ขอให้ท่าน พิสูจน์ได้นะคะ ของวรดาอร่อย แล้วก็ มีส่งไป อยู่ ประเทศ อเมริกาแล้วนะคะ เพราะว่าก็มี คนที่รู้จักนะคะ คนที่รู้จักเป็นลูกศิษย์ของหลวงลุงท่านพระครูประกาศพุทธภาคนะคะ ท่านเป็นผู้ก่อสร้างวัดธรรมจักร ท่านเป็นพระพี่ชายของวรดานะคะ ท่านก็มีลูกศิษย์อยู่อเมริกา ลูกศิษย์ของท่านมานำไปขายแล้วนะคะ ท่าน ได้แพ็กเกจนี้ไปนะคะ แต่แพ็กเกจนี้ท่านยังไม่ได้เพราะวรดาเพิ่งทำแพ็กเกจนี้มาใหม่นะคะ ท่านเอาไปขายนะคะอยู่ที่อเมริกาท่านหิ้วไปแล้วนะคะเพื่อนๆของวรดาที่เยอรมันอังกฤษเนเธอร์แลนด์เอาไปแล้วการันตีได้ว่าแซ่บจริงรสชาติของเราไม่เลี่ยนค่ะไม่เลี่ยนเก็บไว้ ที่เราเปิดแบบไม่มีตู้เย็นสองอาทิตย์ได้สบายมากเลยนะคะการันตีได้เลยแต่ถ้าเราอยากให้รสชาติ อยู่ดั้งเดิมเราก็เปิดแกะกิน ตั้งไว้ตู้เย็นแต่ข้อสำคัญนะคะเราอย่าใช้กินแบบนี้เหมือนวรดานะคะเพราะว่าอันนี้เราเป็นพรีเซนเตอร์ทำให้แบบอร่อย เรากินเอาช้อนนะคะ เราใช้ช้อนเล็กนี่มาตักออกใส่ถ้วยนะคะใส่ถ้วยกินเก็บไว้ได้นานรับรองคุณภาพแน่นอนค่ะวรดาพูดตามความจริงขายตามความจริงเป็นคนไม่โกหกขายทุกอย่างตามความจริงยิ่ง เป็นอาหารเรายิ่งพิถีพิถันนะคะเนี่ยมะเขือเปราะนี่ก็โอเค มะเขือเปราะนี้นะคะ นี่เขาเก็บมาจากสวนนะคะ สวนไม่ได้ไปนานแล้วลกลกลกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่มะเขือเปราะ ว่าจะไปวันไหนก็มีออเดอร์ออเดอร์แจ่วบองมาก็ทำเพราะว่าทำคนเดียว เรายังไม่มีกำลังไปจ้างคนนะคะวรดาทำคนเดียวเนี่ยอร่อยค่ะมะเขือเปราะสดเลยนะคะ เมื่อวานมาจากตลาดไปแวะตอนเที่ยงร้อนมาก ก็เลยเป็นโอ้โหหญ้ารกมาก เขือเปราะอร่อยค่ะ หมูนะคะนี่หมูวรดาจะอบเอานะคะ ไม่ได้ทอดอบเอาค่ะ อร่อยค่ะ หญ้ารกมากเลย เพราะว่าไม่มีเวลาไปทำเนาะ มาทำแจ่วบอง วันนี้ก็มีลูกค้าอยู่ที่ พังโคนนะคะ พังโคนนะคะเป็นจังหวัดสกลนครมารับไปขายนะคะ มารับไปขาย รับรุ่นนี้ค่ะ ยี่สิบห้าบาทแต่จะไปขายเพิ่มเติมแล้วแต่ท่านสะดวก เพราะเราขายราคาเป็นกันเองแล้วนะคะอือหืออร่อย มาขายที่พังโคนนะคะ อันนี้ มะเขือนะคะ มะเขือก็มาจากสวนนะคะ อืม ถึงมันจะ มีดำๆแมงๆนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้ฉีด ฆ่ายาอืม อืม อืมอร่อย เอฟ ซี ของวรดาท่านใดอยากได้สินค้าก็ทักมานะคะ แต่ทักมาของท่านให้ท่านตอบวรดาด้วยนะคะว่า ต้องการแบบไหนแบบไหนเพราะว่าวรดาก็งานหลายอย่างเนาะวรดาจะถ่ายรูปให้ดู บางท่านก็อยากให้ถ่ายทิ้งไว้เลยก็วรดาไม่สะดวกเนาะ ท่านพร้อมที่จะคุยกันก็เชิญได้นะคะทุกท่าน ยินดีบริการท่านอืมแซ่บจริงๆ อืม อืมอืมอืม กล่องข้าวก็สวยสวยกล่องข้าวงามไม่ใช่กล่องข้าวสวยๆค่ะบ้านวรดานี่ค่ะนี่ก็งาม อืมอืม คนชอบเห็นกล่องข้าวสวยๆจะอ่อนค่ะซื้อไว้นะคะ เวลาทำบุญเราไม่ยากเราไม่ต้องไปวิ่งใคร เนี่ยอยู่บ้านวรดามีครบเลยนะคะ เวลาทำบุญก็ออกมาเลยผ้าเก้าองค์นี้ก็มีครบเลยนะคะ แซ่บหลายแก้วบ้องอืม นะคะ ก็วันนี้ แก้วบอง หรือปลาร้าบองก็ยังพอมีนะคะยังไม่ทำ จะลงสวนนะคะอาจจะลงสวนไป ไปดูสักหน่อยไปตัดหญ้าหน่อยหน่อยเพราะเยอะมากแล้วนะคะอืม อร่อย อร่อยจริงๆกินแบบอีสานบ้านเฮากินกับอะไรก็อร่อย อืม เราไปกลางป่าไปทำนาพกไปเลยค่ะ เราไม่ต้องมีอะไรมากมีผักก็กินได้เกี่ยวบองอร่อยอร่อยมากนะคะ อืมกินเสร็จแล้วอืม เราก็ตามด้วยผลไม้ง่ายๆอย่างเงี้ย อืมเข้าปากง่ายๆ แล้วก็มีอีกง่ายมาก <laughs> เพิ่งมาจากตลาดนะคะมีเงาะ มีน้อยหน่า ยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะเพิ่งมาจากตลาดนะคะเนี่ย เอาจากตลาดเนาะเพราะว่าเอาเกี๊ยวบองไปส่งลูกค้าด้วยลูกค้าสั่งเนาะก็เลยไปส่งก็ก็ไปส่งให้ลูกค้า เอฟ ซี หรือออนไลน์นะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ รัวๆแบบนี้เลยนะคะ สี่กระป๋องร้อยสองกระป๋องร้อยนะคะอันนี้ปองละหนึ่งร้อยนะคะท่านใดสนใจทักมาได้ค่ะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันละก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตากราบขอบพระคุณทุกคนที่อุดหนุนสินค้าทั้งแก้วบองและ ไม่ใช่แก้วบองผ้าคามผ้ามัดย้อมมาห่อมได้ทุกอย่างนะคะขอบคุณค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมขายนะคะ ปลาร้าบองหรือแจ่วบองของคุณแม่วรดานะคะ มีหลากหลายนะคะ ให้ท่านเลือกนะคะ แบบหนึ่งกิโลกรัมก็มี ครึ่งกิโลก็มีนะคะ คือหนึ่งพันกรัม ห้าร้อยกรัมนะคะ แล้วก็สามร้อยกรัมนะคะ มีหลายราคามากมายนะคะอ๋อท่านใดสนใจ ทักมานะคะ
ระดาทุกท่านนะคะ มาพบกันวันนี้นะคะ จะมาทำแจ่วบองอีกเหมือนเดิมนะคะทำไปวันก่อนนี้หมดไปแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำแจ่วบองนะคะ ดูชุดทำแจ่วบองของวรดานะคะ ใส่แบบนี้นะคะ ใส่แบบนี้นะคะ เพราะว่ากันมันร้อนเนาะนี่ค่ะวรดาเคยใส่เสื้อแขนสั้นแล้วก็เสื้อเปิดไม่ไหวเลยนะคะ ร้อนมาก แล้วก็มันออกร้อนก็เลยไปซื้อเสื้ออันนี้มาใส่ แล้วก็ก็ใส่ผ้าเปื้อนๆเข้าไปแบบนี้นะคะ มันก็จะโอเคค่ะผ้ากันเปื้อนเนาะเราก็จะใส่เข้าไปแบบนี้นะคะเนี่ยนี่ค่ะนี่ผ้ากันเปื้อน เราก็ใส่อย่างนี้มันก็สบายค่ะเราไม่ต้องแบบว่าให้มันเปื้อนเยอะเนาะนี่ค่ะชุดทำแจ่วบองของวรดานะคะชุดนี้นี่ค่ะโอเคอันนี้ก็ซื้อมาใส่นะคะกันผมเราร่วงเราอะไรเนาะอุปกรณ์วรดาก็มีแต่เครื่อง เครื่องที่เป็นสมุนไพรร้อนๆนะคะอันนี้ค่ะ อันนี้ตะไคร้นะคะวรดาแกะเรียบร้อยล้างนะคะมาจากตลาดก็แกะล้างไปตากก่อนนะคะนี่ค่ะแกะล้างแกะล้างไปตาก นะคะเพราะวันนี้ไม่มีเวลาตัดอยู่ตลาดมาก็เลยแกะแค่ขามันแล้วก็ล้างเรียบร้อยนะคะปลาร้านี่ค่ะปลาร้าบดเรียบร้อยวรดาต้องต้องไปคัดกรองอีกนะคะอันนี้ผงนัว อันนี้ปลาร้าทำหัวเชื้อของเขานะคะอันนี้ใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดสดๆยังไม่เด็ดเลย อันนี้เป็นหอมแดงนะคะไม่ใช่หอมแขกหอมแดงนะคะแกะเรียบร้อย อันนี้กระเทียมนะคะแกะเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้ข่านะคะ แกะเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะพาท่านไปดูวิธีทำเรื่อยๆของวรดานะคะหลังจากเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะทุกท่านค่ะ
ของแซ่บอีสานมาแล้วค่ะ แจ่วบองแม่วรดาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกินค่ะ พร้อมขายค่ะ